พบกันในช่วงนี้ต้องถามคุณผู้ชมและถามอาจารย์ก่อนค่ะว่าปกติซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันบ้างหรือเปล่า
ว่า เมื่อก่อนซ้อนแต่เดี๋ยวนี้พออายุเยอะเนี่ยไม่กล้าซ้อนนะครับเพราะรู้สึกเป็นห่วงคือยิ่งยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งกลัวตายมากขึ้นนะเรียนท่านผู้ชมตรง
อ๋อ เออจริงๆพอมาอายุแบบเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้แบบยังไม่กล้าเล่นเครื่องเล่นอะไรเท่าไหร่เลยอะ
ๆอืม คือแต่สมัยก่อนนะช่วงนั้นนั่งประจำเลยนะเพราะว่า
อุ้ยตายละอาจารย์หนูพูดผิด
รถ รถติดมากเลยอ่ะ
หนูพูดผิด
ทำไมฮะ
หนูยังเด็กอยู่หนูยัง
อ๋อนะ
หนูยังกล้าทำอะไรอยู่
ย้อนอดีตกลับไปประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
นานเกินไปนะคะ
ช่วงนั้นกรุงเทพยังไม่มีรถไฟฟ้าผมจำได้ผมทำงานอยู่ใจกลางเมืองเลยท่านผู้ชม
อืม อ่า ค่ะ
แล้วบ้านนี่อยู่ชานเมืองนะฮะ
อืม
ก็โอ้โหรถติดมากจริงๆนั่งไอตอนขามาไม่เท่าไหร่แต่ตอนขากลับรถติดมาก
นั่งมาจากชานเมือง อ่า อืม
นั่งกลับเลยจากเพลินจิตเนี่ยนั่งกลับแถวสุขาสามเลย
โอ้โหอาจารย์กว่าจะถึงอะ
ก็เร็วนะ
ผมเป็นทรงเลยอะ
<laughs> คืออย่างน้อยก็เร็วกว่านั่งรถเมล์นะนั่งแท็กซี่นะเพราะรถมันติดจริงๆนะฮะ
เออ ค่ะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ที่เคยนั่งอาจจะธรรมดา
โอ้ยผมว่าธรรมดาแน่นอนคือมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะก็ มีเสื้อวินสีส้มๆธรรมดานะ
ธรรมดา เดี๋ยวดูไม่ธรรมดากันดีกว่า
ก็ยี่สิบปีผ่านไปผมเห็นก็ยังใส่เสื้อวินสีส้มเหมือนเดิม
อืมตัวเดิม
ตัวเดิมด้วยนะฮะอืม
อาจจะซีดลง อ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าถ้าไม่ธรรมดาเนี่ยเขาเป็นยังไง
นี่เลยโอ้โหนี่ผมว่าเนี่ยน่าจะมาทำบ้างนะที่เมืองไทยนะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเลยนะครับกับการที่มีดีไซน์ในเรื่องของเสื้อกั๊ก
เนาะ
สำหรับพี่โชเฟอร์
ใช่แต่ว่าตรงนั้นมันต้องแข็งพอสมควรนะที่จะเอาอันนี้ไปยึดได้
อ่า โอ้ยทำได้ไม่ยากหรอกนะฮะแล้วก็เนี่ยทำให้คนที่มานั่งซ้อนท้ายเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วคือถ้ามอเตอร์ไซค์บ้าจี้เนี่ยเราไม่ต้องไปจับเอวเขาไงจับแค่แบบที่จับข้าง
อืม นะ อันนี้ก็ดีนะครับ
ๆอ่า
ในการที่จะไม่ต้องมาต้องมา คอยหยิบหาไอ้ตัวที่จับด้านหลังนะครั้บ
ใช่แล วค่ะอ่ะ
แต่บางทีถ้าเบรกแรงๆนี่บางทีเดี๋ยวจะดึงคนขับตกไปด้วยนะฮะ
เนาะเสื้อเซอร์หลุดรุ่ยกันหมดนะคะอันต่อไปก็ฮาเหมือนกันนะคะอาจารย์ค่ะไปดูค่ะ
ผมว่าเนี่ยต้องเป็นเมืองจีนแน่นอนเลยนะเนี่ยดูหน้าตาแบบนี้นะฮะ
เนาะ นี่คือมันยังไงคะมันยังไง
นี่ นี่คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหรอฮะ
คือต้องใส่หมวกอย่างนี้ด้วยกัน
ต้องใส่หมวกอย่างนี้ด้วยกันนะครับ
ก็เก๋นะ
เป็นสัญญาณไงว่าเป็นคือไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ไงว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เออ ตัวหนังสือเขาเขียนไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้แปลว่าอะไรเนี่ยเป็นคนขับกับผู้โดยสารหรือเปล่า
เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะคือถ้าถ้าเห็นกลางคืนนี้น่าจะมีไฟด้วยนะ
เนาะ เออจริงจริงจริง
เอ อแต่นี้แต่นี้ผมไปเมืองจีนมาผมก็ไม่เคยเห็นนะมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ไม่เห็นละดีแล้วเพราะนั่งแบบนี้เนี่ยมันตากแดดตากลมมันแบบร้อนเจอฝุ่น
อ้าวแล้วจะทำยังไงฮะ
ดูค่ะภาพต่อไป
โอ้โหแหมเอออันนี้น่าจะมาดีไซน์ที่บ้านเราบ้างนะ
มีประตูเปิดด้วยนะ
นะแม่นะ
เก๋ไก๋เลยทีเดียว
เอ๊ะแล้วมันเป็นมอไซค์หรือว่าเป็นสามล้อถีบฮะเนี่ย
เป็นมอไซค์นะคะแต่ว่าแต่ว่ามันน่าจะมีสามล้อใช่แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์
เป็นมอไซค์นะฮะแต่ดีไซน์แบบสามล้อถีบนะ เออ เก๋เลยนะแหมผมว่าก็คงภูมิใจนะบางทีอาจจะเป็นนวัตกรรมของแกเลยนะครับที่ประดิษฐ์มอเตอร์ไซค์แบบนี้ขึ้นมา
อืม ใช่ เนาะ ใช่เพราะดูแบบดูทำแบบอุปกรณ์ที่เอามาทำดูทำง่ายๆทำเอง
ครับเอาผ้าบงผ้าใบนะแถวแถวบ้านนะบางทีก็ไปขโมยมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอืม
เออ เอออ่ะอันต่อมาก็ยังแบบมีที่กำบังอยู่ค่ะ
เอ้ย นี่มาจากประเทศไหนเนี่ย
เนาะนี่คือแบบว่ามีเสาข้างหน้าเชื่อมโยงคือวางของได้ข้างบน
นะ คือปกติโดยทั่วไปในมอไซค์เนี่ยอย่างที่ว่านะฮะเราก็จะ เอาของเอาของอะไรเนี่ยไปบรรทุกอะไรได้ลำบากนะฮะเพราะว่าบรรทุกคนนี่ก็ก็เหนื่อยแล้วนะฮะนี่ก็มีการดีไซน์ติดตั้งโครงแล้วมีเป็นแหลกหลังคาขึ้นไป
ค่ะ ใช
แบ่บนี้เอาจักรยงจักรยานนะไปปั่นได้เลยนะฮะติดขึ้นไปอยู่ข้างบนหลังคา
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ไหนๆก็ทำแล้วนะก็ให้มันบรรทุกได้เต็มที่นะฮะ
เออ แต่ว่าดูดูมาแล้วมันธรรมดาไม่ค่อยเท่เลยค่ะ ไปดูมอไซค์เท่ๆกันบ้างดีกว่า
อ้าว ยังมีเท่กว่านี้อีกเหรอ
อ๋อมาดูนี่เลย
เฮ้ยโอ้โห นี่เท่ไปป่ะเนี่ย
เนาะเท่เลยอยากจะขึ้นไปซ้อนเลยอ่ะ
อืมสวยดีนะฮะ
นี่เท่แล้วมีเท่กว่านี้อีกนะ
อืม
ลองดูค่ะ
นี่เอ๊ะธรรมดาปกตินี่ที่ผมเคยเห็นนะไอ้พ่วงไอ้รถพ่วงอะไรพวกนี้เขาจะพ่วงอยู่ข้างๆนะฮะน้องมีน
ค่ะ อันนี้ไปอยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ข้างหลังเลยนะฮะ
เฮ้ยหนูอยากไปนั่งพ่วงข้างหลังอะ
ผมว่าบางทีเหมือนเป็นเอาเอาไว้บรรทุกของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เอาเหรอ แต่ดูดูเหมือนแบบ เอออาจจะบรรทุกของ แต่ก็ดูเหมือนน่าจะนั่งได้ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่เก๋ไก๋คือ
อุ้ยแต่อย่างนี้ถ้าคนที่นั่งซ้อนข้างหลังนั่งสบายนะ มีที่พิงชอบ
นะ เออนะนะ
เออ
คือผมว่ามอเตอร์ไซค์เก๋ๆแบบนี้นะจริงๆเนี่ยหาดูได้ในต่างประเทศเยอะนะ
อืมใช่แล้วค่ะ
บ้านเราไม่ค่อยเห็นนะบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นแต่ร้อยยี่สิบห้าซีซีเป็นหลัก
ค่ะต้องต้องไปเดินดูในพวกแบบงานจัดแสดงงานโชว์เนี่ยเขาจะมีพวกอย่างนี้มาโชว์เยอะพวกนำเข้ามา
อืม แต่เขาไม่ค่อยมาขับในถนนเท่าไหร่ป่ะ
ใช่ใช่มันไม่แบบถนนบ้านเรามันคงแบบไม่เอื้ออำนวยเนาะ
อืม
ค่ะ อ่ะลองดูอันต่อไปอันนี้คืออะไร อย่างเงียบสิคะ <laughs> อันนี้คืออะไร
อึ้ง ผมยังอึ้งอยู่โอ้นี่เป็นไงฮะ
อ๋อมีภาพต่อให้ดู
เออติดตั้งเลยเลยเป็นบอกทางพวก
อ
จี พี เอสอะไรประมาณนี้นะฮะรถยนต์มี
ื ม
จี พี เอส ได้ทำไมมอเตอร์ไซค์จะมีไม่ได้นะเอ
อ๋ออ่ะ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 โอเคตอนแรกก็เอ๊ะงงอยู่ว่ามันคืออะไรกันนะคะ
อ นะก็ติดโอ้สว่างในที่มืดด้วยอืม
มาดูอันต่อไปปกติแล้วคนซ้อนเนี่ยนั่งใกล้ชิดคนขับเกินไปบางทีคนขับก็โอ๊ยจะตกหรือเปล่า
นี่เป็นไงฮะโอ้ผมว่าอันนี้บ้านเราแน่นอนเลยนะดูหน้าตาแกนี้นะฮะ
ใช่ เก๋มากค่ะ
พี่พี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวบ้านเลย ก็ เป็นแบบช่วงยาว
น้องไม่รู้
ผม ขอเรียกว่ามอไซค์ดัชชุนแล้วกันฮะ
มอไซค์นะชุนไม่รู้ขี่ยากหรือเปล่านะคะ
<laughs> เออขี่คงไม่ยากแต่เลี้ยวอาจจะยากหน่อย
เอออาจจะลำบากนิดนึงนะ
อาจจะสวิสวัสดได้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ
เนาะอันนี้แค่ยาวค่ะก็อาจจะข้างหลังนั่งได้สักสามคนหนูว่ามันยังน้อยเกินไป
ครับ และยังไงฮะ
ทางเดียวกันต้องไปด้วยกันค่ะ
อืมนั่นเอาเข้าไปนะฮะอันนี้ก็จะไปชิงแชมป์การบรรทุกของหรือเปล่าฮะ
เออ
โอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้จะขนอะไรได้เยอะขนาดไหนนะเนี่ย
เออดีเนาะคือแบบไปด้วยกันเยอะๆเลย
ไม่น่าเชื่อว่าไปกันได้เยอะขนาดนี้นะฮะ
เนาะ
นี่ผมว่าไปกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ
มันหนักมากเลยนะหนูว่า ค่ะ
หมู่บ้านเนี่ยไปได้แน่นอนนะฮะอืม
อ่ะ ไปดูอีกแบบหนึ่งกันบ้างดีกว่า
โอ้โหนี่เป็นเรื่องของการใช้พวกหลักอากาศพลศาสตร์เข้ามาประยุกต์ใช้เลยนะฮะนอกเหนือจากการกันแดดกันฝนแล้วเนี่ยตัวทรงหลังคาเนี่ยก็ช่วยทำให้ลู่ลมทำให้เกิดความเร็วมากขึ้นในขณะเคลื่อนที่ด้วยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แม่
นี่เล
ร้ายจริงๆนะฮะ
ย เก๋เนาะคือแบบว่ามันแบบมันเป็นทรงมันไม่ใช่แค่เอาร่มธรรมดาธรรมดามาติดนะคะอ่ะไปดูแบบสุดท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ ตะกี้ผมว่า ผม
อาจารย์ข้างๆที่ถ้าลุกไปคนนึงมันเอนเลยนะ
คือตะกี้ผมว่ายังธรรมดานะไอ้ที่เอามอไซค์แล้วก็มาพ่วงเอาซาเล้งขนคนอันนี้ผมว่าอันนี้มันต้องใช้ความรู้และความเอ่อเข้าใจในเรื่องของเสถียร
เออ เออ ค่ะ
การสมดุลการออกแบบทางด้าน ปฐพีวิทยากลศาสตร์อะไรมากมายเลยนะ
ใช่หนูบอกแล้วว่าอย่าลุกสักคนคือถ้าลุกช่วยลุกพร้อมๆกัน
แล้วเวลานั่งนี่เขาจะนั่งกันยังไงฮะ เขาจะนั่งพร้อมกันได้ยังไงน้องมีน
นั่นสิคือต้องขึ้นก้าวขึ้นไปพร้อมๆกันไง
โอ้โห
ดูลำบากเลยค่ะ
โอ้โหแต่ก็ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมจริงๆแล้วมันสามารถใช้งานได้จริงๆด้วยนะฮะ
อ่ะ ผ่านไปละเรื่องของมอเตอร์ไซค์
อืม
ยังหาไม่พอนะมีฮากว่านี้อีก
ยังหาไม่พอคราวนี้เราไปดูในเรื่องของดีไซน์อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นเรื่องของ Facebook
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวนี้นะฮะก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบอยู่แล้วนะฮะว่าเราจะตั้งชื่อของเราเป็นนายหมูนายแมวนายหมานายซูเปอร์แมนอะไรยังไงก็ได้
ค่ะ
หรือแม้แต่แฟนเพจนะฮะแฟนเพจซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเยอะแยะมากมายเลย
อ่า เยอะมากค่ะโหคนไปคลิกไลค์กันบางแฟนนี่เป็นล้านคนแล้วนะ
ใช่แล้วนะครับคือถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ในกระแสอยู่ในความสนใจของสังคมนี่ก็
อืม
ออกแบบกันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมีคนตามกันเยอะมาก
เดี๋ยวลองไปดูกัน
นี่เลยนะฮะนี่คือแฟนเพจของคุณ วีรศักดิ์นินกลัดซึ่งเป็นนักพากย์ฟุตบอลชื่อดังเลยแต่ว่าแกตั้งชื่อไว้ล้อเลียนนะเป็นวีรศักดิ์นินกาดนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นนักพากย์ชื่อดังทางช่องเจ็ดเลยน้องมีน
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็มีนี่ค่ะเขาเขียนว่า วิรศักดิ์นินกราดนะคะ
นินกาดนะฮะเป็นการล้อเลียนนะฮะ
เขาบอกว่าโดยที่ลุงเขาเนี่ยจะโพสต์ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ลุงแกมาโพสต์ด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
คือแกเป็นเจ้าของแฟนเพจเองเลยนะฮะ
ค่ะล่าสุดนะคะก็มีคนไปกด Like ค่ะกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนแล้ว
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะ
คือแอดมินเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าลุงไง
ไม่ใช่ธรรมดานะ อืม
เลยก็จะมีการแซวมีการแขวะแอดมินอย่างเจ็บๆคันๆ
อืมก็เหมาะสำหรับพวกแฟนฟุตบอลนะฮะนี่ก็เป็นอีกแฟนเพจหนึ่งนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลนะครับมีชื่อว่าเกรียนฟุตบอล นี่ เกรียนฟุตบอลนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นศัพท์ที่นิยมเรียกสำหรับพวกคนที่ชอบมาป่วนเว็บอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะเขาก็จะมีการแซวแบบไม่เลือกข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีอาร์เซนอลแมนซิตี้นะคะโดนหมดเลยลิเวอร์พูลด้วยค่ะโดยล่าสุดก็มีคน
ใช่
Like มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าแฟนเพจที่ทำกันเองแบบนี้จะมีคนนิยมสนใจมากขนาดนี้นะฮะเพราะว่ามันเรื่องของมันมีลักษณะของรูปแบบการสนทนาที่น่าสนใจทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นการจิกกัดกัน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ในหมู่บรรดากองเชียร์ทีมต่างๆนั่นเองนะฮะ
แต่เรื่องของฟุตบอลยังไม่หมดนะคะ
นะฮะ
นี่ค่ะเขาก็ยังมีอีกหนึ่งแฟนเพจนะคะชื่อว่าเกรียนบอลไทยค่ะ
เกรียนบอลไทยนะฮะแหมเกรียนกันไม่เลิกเลยนะฮะ
ถ้ารู้จักก็จะรักเกรียนบอลไทยค่ะเนื้อหาเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมีบอลนอกบ้างประปรายแต่ว่ารูปสาวๆเพียบค่ะ
อืม ครับผม อืม
เออคือจริงๆมาติดตามสาวๆไม่ค่อยได้ติดตามหรอกบอลเบิร์นอะ
นะดูรูปสาวเป็นหลัก
ใช่ตอน
ตะกี้เป็นเรื่องของคุณวีรศักดิ์นินกาดนะฮะอันนี้
ค่ะ
พี่ชายของเขานะฮะ
ค่ะ
คุณพิษณุนินกาดนะฮะ
อ่า นี่เลย
ก็คือคุณพิษณุนินกาดนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เป็นคอลัมนิสต์เป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับบ้านเราตอนนี้อยู่ช่องสามนะครับ
ใช่เขาบอกว่าความฮาไม่แพ้กันมุกเพียบค่ะ Unlockment เนี่ยเขารับประกัน Unlockment นี่คือเป็นเว็บไซต์นะคะรับประกันค่ะ
อืม ครับผม
สี่หมื่นแปดพัน กว่าคนแล้ว
นะมีโอกาสก็ลองไปกด Like ดูนะครับ
ค่ะ
อีกสองแฟนเพจนะครับสุดท้ายนะครับที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับกูรู้แล้วว่ามันต้องยิง
อ่า
นี่
นี่นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกบอลบอลเหมือนกันนะคะเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของแวดวงลูกหนังนั่นเองทั้งเรื่องน่ารู้ไม่น่ารู้ที่เด็ดค่ะ
ครับผม อืม
คือมีไฮไลท์แบบเรียลไทม์ให้ได้ชมกันด้วย
อ๋อโอ้โหนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมีคนนิยมติดตามมากมายนั่นเองนะก็เหมือนได้ดูฟุตบอลสดๆเลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยก็มีคนคลิก Like ค่ะกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นโอ้โห
เป็นแสนเลยนะฮะโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
เยอะนะ เยอะมาก
มาถึงแฟนเพจสุดท้ายนี้โอ้โหนี่ถ้าเป็นยุคผมนะฮะต้องรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนแต่ว่าแฟนเพจอันนี้นะครับปิยพงษ์ผิวเข้มฮะ
ค่ะ คนละคนกับปิยพงษ์ผิวอ่อนนะคะ
คนละคนนะฮะก็ตั้งมาล้อเลียนกันนะฮะ
คนละคนค่ะ ใช่ค่ะ ความตลกไม่แพ้เพจอื่นๆนะคะ ยอด Like อยู่ที่ สองหมื่น กว่าคนค่ะ
อือหือ นะแม่นี่ก็น่าสนใจกันทั้งนั้นเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะใครอยากจะมีแฟนเพจของตัวเองลองทำดูนะ คือมีเพื่อนคนหนึ่งคือชอบกิน ทำแฟนเพจกับการกินขึ้นมาเลย
อืม กินกับไก่อะไรประมาณนี้ป่ะฮะ
ก็คือเวลาไปกินที่ไหนก็จะถ่ายรูปลง
อืม
อืม อ่ะ ลองไปดูแล้วกันนะ วันนี้ค่ะนำเสนอสองเรื่องจะไปทำมอเตอร์ไซค์แปลกๆ หรือว่าจะไปคิดแฟนเพจกัน
ครับ ครับผม
ให้เวลาไปคิดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับพบกันช่วงหน้าค่ะ